นะครับ สำหรับนะครับท่านที่ พักไก่3หรือ4วันนะครับก่อนออกนะฮะ3หรือ4วันก่อนออกเนี่ย นะครับ ทำอะไรได้บ้างนะฮะ บางคนนะฮะ พักไก่นะครับผม 3-4 วันก่อนออกเนี่ยบางคนพักไก่ 3-4 วันก่อนออกมีวิ่งสูงด้วย นะครับ มีเอาแดดเอาหอบนิดนึงด้วยนะครับมี ล่อ คือแบบ ไม่เชิงล่อก็คือแบบ อะไรล่ะ ในทำนองแบบ มีโดดหลุมนิดหน่อยอย่างนี้ครับล่อก็คือแบบสัก3 นาที5 นาทีมีคือบางคนกลัวแบบ เขาเรียกว่าพักอย่างเดียวเนี่ยกลัวมัน อ้วนบางทีกลัวมันอ้วนกลัวมัน คือ3 วันมันก็นานอยู่นะสำหรับคนที่เคยเลี้ยงไก่ออกตีจริงๆนะครับผม พัก3 วันมันก็นานอยู่บางคนก็ออกกำลังกาย ตัวนู้นบ้างออกกำลังกายตัวนี้บ้าง จริงๆนะครับทำได้ไหมนะครับผม มันอยู่ที่ว่าไก่ตัวนั้นเนี่ย เคยทำแบบนี้ไหม ครั้งแรกที่ออก เคยทำได้ครับ นะฮะ ถ้าเคยทำได้ ไม่ตายตัวหรอกครับนะไม่ตายตัวหรอก คือเขาเรียกว่า ออกกำลังกาย ในจุดที่เหมาะที่ควร นะครับผม สำหรับท่านที่เลี้ยงตีนี่ก็ นะฮะสำหรับท่านที่เลี้ยงตีก็น่าจะรู้ นะครับผม นะ น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าแค่ไหนแค่เหมาะพอควรแค่ไหนนะครับผม ไก่จริงๆแล้วถ้าขังพักจริงๆเนี่ย ไม่รู้นะผมว่า มันก็ไม่เชิงอย่างนั้นนะครับมันผิดปกติมันอาจจะผิดปกติในแต่ละวันของมันก็ได้นะครับผมจะงงว่าเนี่ย วันนี้มันเป็นอะไรทำไมมันต้องอยู่อย่างเงี้ยนะครับ บางทีบางคนพักในสุ่ม นะฮะ ก็จะคิดว่ามันพักแบบสงบที่สุดก็คือพักในสุ่มคุมผ้ามุ้งไว้ครึ่งหนึ่ง นะฮะบางคนพัก ในเขาในเล้าในปล่อยให้เดินนะฮะ ปล่อยให้เดิน ในเล้ากว้างๆนะครับ บางคนก็มันก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับผม แต่สำหรับไก่ผมเนี่ยก็ไม่ตายตัวเหมือนกันนะฮะ ตัวไหนที่มันเป็นไก่ขนสองนะฮะ ลูกอายุหน่อยผมก็ ระหว่างพักเนี่ยผมก็ยังกัดแดดตอนเช้า ตากแดดเหมือนเดิมนะฮะพัก3 วันเนี่ยแล้วก็ ตอน กลางวันก็เอาปล่อยอยู่ตรง กลางวันปล่อยอยู่ เรียกว่าปล่อยละปล่อยเดินนะครับปล่อยเดินปล่อยเดินเล้านะครับผมปล่อยเดินตะข่ายนะครับ วันที่2นะครับพักวันที่2ก็ทำแบบวันที่1นะครับผม พักวันที่3ผมค่อยขังไว้ในสุก นะครับทั้งวัน นะฮะ แล้วก็มายืดเส้นยืดสายหน่อยตอนเย็นๆนิดนึงนะครับผม ก็ขังไว้นะครับนี่ลูกอายุถ้าลูกหนุ่มเลยนะฮะลูกหนุ่มเลยก็ ลูกอายุต้องผมก็พักแบบนี้นะครับผมเพราะว่าลูกอายุเนี่ยบางที3วันนี่เปลี่ยนน้ำหนักได้เลยนะครับ3วันเนี่ยนะฮะถ้าเราพักจริงจังเลยแบบพักไม่ทำอะไรเลย นะฮะน้ำหนักเปลี่ยนได้นะครับ จากที่คุยกันไว้แบบขึ้นกิโลที่ นะฮะ ขึ้นกิโลที่หน้างานนะ 2.8 นะฮะเราไปขึ้นที 2.9 ครึ่งก็มีนะครับ ข้าวมันยังไม่กินเลยนะครับ ขึ้นนะครับ3วันนี้ขึ้นได้นะครับขึ้นได้ง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมเขาไปเปรียบไก่กันเนี่ยเขาจะเปรียบล่วงหน้ากัน2อาทิตย์ นะฮะเปรียบล่วงหน้ากัน2อาทิตย์ ยังไงก็ไก่มันก็คอร์สหนึ่ง14วันอยู่แล้วครับคอร์สเลี้ยงนะครับผม คอร์สเลี้ยง14วันอยู่แล้วถ้าเปรียบล่วงหน้า2อาทิตย์นี่แสดงว่ามีแผนเรื่องน้ำหนักนะฮะ ด้วยนะครับผม ไม่ทุกที่นะครับ นะฮะแต่เขามีแผนเรื่องน้ำหนักด้วย ตรงที่ วันในเปรียบเนี่ยเขาก็จะแบบ ทำเล็กไปเลยนะฮะทำเล็กไปเลย ปีกนี่ตัดไป นะฮะไก่นี่ ก่อนจะไปเปรียบเนี่ยไก่นี่น่าจะ กินข้าวครึ่งกระเพาะมาสัก3วัน4วันนะฮะก็เอาไปเปรียบ นะฮะก็ ถ้าตีในตอนที่เปรียบเนี่ยแย่เลยครับไก่นะฮะถ้าตีในตอนที่เปรียบแต่ถ้าเปรียบแล้วอีก2อาทิตย์เนี่ยค่อยมาตีเนี่ย นะฮะแล้วเขาจะไม่คุยเรื่อง ขึ้นชั่ง นะฮะผมที่ หน้างานเลยนะครับ โอเคนะครับก็พักนะฮะสำหรับไก่หนุ่มก็ พักกาดน้ำกาดแดดตอนเช้านิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองไม่ต้องเยอะนะครับแค่นั้นนะครับวันสุดท้ายก็ขัง เหมือนกันนะครับผมวันที่3นะครับ วันที่1ก็กาด คือมันไม่เชิงว่ากาดแดดหรอกคือไม่ต้องเช็ดเปียกทั้งตัวไงครับก็คือเขาเรียกว่าเหมือนคนตื่นมาแล้วอาบน้ำ ตื่นมาแล้วได้อาบน้ำนะครับอาบน้ำแล้วก็มาขังชิวๆเดินตะข่ายชิวๆนะฮะคือผ่อนคลายนะฮะผ่อนคลายเขาวันที่2ก็เอาผ่อนคลายเขาไม่ได้ว่าขังเหมือนคนไม่ได้อาบน้ำนะฮะ ทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งเช้าทั้งเย็น3วันมันก็ นะแล้วแต่สูตรเนาะไม่ตายตัวไม่ถูกไม่ผิดนะครับตามนี้เนาะนะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ